วันนี้เรามากันสองสาวแล้วเราก็จะไปซื้ออาหารให้คุณผู้ชายสองคนงานยุ่ง ไปจ้าไป เราก็ไปซื้ออาหารให้หนุ่มๆ นี่เป็นอาหารในโรงอาหารเอ็กซิม จะสั่งเป็นเกาเหลาไก่ เดี๋ยวแป้งก็กิน พะโล้ ว้าว
เท่าไหร่เหรอคะ
60มีของที่จะไป ซื้อก็ได้ เพราะตอนนี้มันเที่ยง40มีเวลาฉันกะว่าเรา
เธอจะซื้ออะไรหรือเปล่า
ก็ถ้าเธอเดินไปฉันก็จะซื้อหมูทอด
อ๋อไป ไป ไปซื้อหมูทอด
โอเคเราไปซื้อน้ำกับหมูทอดกันต่อ หลังจากซื้ออาหารให้คุณผู้ชาย จริงๆที่ออฟฟิศก็มีน้ำชงแต่ว่าอยากจะซื้อกิน นี่คือระหว่าง นะจ๊ะมาก ไปเราข้ามไปซื้อหมูทอดกัน มีข้าวเซเว่นมาดู มาหาเส้น ไม่รู้อยู่ไหนอะ ทางเดินกลับวันที่ ฝนตกแดดออก มันร้อนมากเลยอ่ะวันนี้นะเราเป็นตัวแทนมาซื้อข้าวให้หนุ่มๆเพราะว่างานเขาเยอะเดี๋ยวจะรีบกลับแล้วจ้าวันนี้รีบเดินมากร้อนมาก นี่ถึงซอยออฟฟิศแล้วมาดูสภาพฉันตอนนี้สิร้อนมาก เนี่ยเป็นซอยออฟฟิศฉันออฟฟิศฉันอยู่ข้างๆแต่ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหนสภาพถนนตอนเนี้ย เปียกบ้างแห้งบ้างรองเท้าก็เปียกบ้างแห้งบ้าง ถึงแล้ว จนผักสิ